ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เพื่อนๆ สวัสดีค่ะ ตุ๊กพามาเดินตลาดท่าดินแดงค่ะ ตุ๊กมาถึงที่นี่เลยช่วงเทศกาลกินเจไปแล้วนะคะ แต่ป้ายเขายังไม่ได้เอาออกค่ะ คือตอนนี้นะคะประมาณ 8 โมงกว่าๆช่วงเช้านะคะ ร้านค้าเริ่มวางขายของเยอะเลยนะคะ เดี๋ยวมาชมกันเลยค่ะ กุ้ยช่ายที่นี่นะคะ สีสันดูน่ากินจังเลยค่ะ ร้านค้าที่นี่นะคะ ตอนเช้าก็เริ่มเปิดวางขายกันแล้วค่ะ เพื่อนๆค่ะ ร้านหมูสะเต๊ะร้านนี้นะคะ เป็นร้านขึ้นชื่อท่าดินแดงค่ะ ไม้ละ 7 บาทค่ะ ร้านหมูสะเต๊ะร้านนี้เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งด้วยค่ะ หมูสะเต๊ะท่าดินแดงค่ะ ปิ้งร้อนๆเลยค่ะ
ขายไม้เท่าไหร่อะคะ เท่าไหร่นะคะ7 บาท
ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาร้านนี้ก็อร่อยค่ะเพื่อนๆ ร้านชาร้านนี้สาขาท่าดินแดงเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งด้วยค่ะ ตุ๊กหิวน้ำนะคะ ก็เลยจัดชาไต้หวันไป1แก้วค่ะ ร้านเบเกอรี่ร้านนี้มีขายอะไรกันบ้างเดี๋ยวมาชมกันค่ะ มีพวกขนมปังนะคะ มีขนมเปี๊ยะขายด้วยค่ะ
เปี๊ยะขายชิ้นเท่าไหร่อะคะ8 บาทเหรอคะ
ที่ท่าดินแดงนะคะมีผลไม้วางขายเยอะเลยนะคะขายตั้งแต่ช่วงเช้าเลยค่ะตุ๊กมาถึงที่นี่ประมาณช่วงเช้านะคะประมาณ8โมงกว่าๆค่ะก็วางตั้งขายกันแล้วค่ะ วุ้นสีสันน่ากินเลยนะคะ มีตะโก้ด้วยค่ะลูกชุบก็มีค่ะร้านนี้
ตะโก้ขายยังไงอะคะ กล่องอย่างนี้ใช่ไหมคะ30แล้ววุ้นขายยังไงอะคะ
วุ้นสีสวยเลยค่ะ วุ้นของชอบก็เลยจัดไป1กล่องค่ะ
พี่อันนี้พี่ขายทุกวันปะคะ กี่โมงถึงกี่โมงอะคะ
ประมาณ7:30ถึง6 โมง ทุ่มหนึ่งประมาณ
ด้านในเป็นท่าเรือท่าดินแดงค่ะ สามารถนั่งเรือข้ามไปที่ท่าราชวงศ์ได้ค่ะ ร้านข้าวแกงที่นี่เปิดตอนเช้าเลยนะคะ เพื่อนๆ สวัสดีค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ